ตอนนี้ค่ะกระทรวงการคลังนะคะยืนยันเลยค่ะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะยังคงเริ่มใช้การได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนตามเดิมค่ะ โดยผู้ที่เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะสามารถเริ่มใช้บัตรได้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม และหากท่านยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเสร็จภายในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะสามารถเริ่มใช้บัตรได้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ท่านสามารถเริ่มใช้ได้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ยืนยันตัวตนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะคะในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับคุณสมบัติการยืนยันตัวตน จะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสวัสดิการในภาครัฐที่เตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผ่าน call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ในห้วงเวลาราชการก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่จะเหลื่อมเวลาให้เมื่อเลือกเวลาก็คือ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนั่นเอง